สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่อง Greenery House นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของกาบมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับ ว่ากาบมะพร้าวก็เป็นวัสดุธรรมชาติที่มีประโยชน์มากมาย สามารถหาได้ง่ายแล้วก็ราคาประหยัดนะครับ โดยประโยชน์ก็สามารถนำไปทำเป็นวัสดุปลูกพืช ปลูกต้นไม้ สามารถนำเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมักได้นะครับ แต่การจะนำกาบมะพร้าวไปใช้ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าในกาบมะพร้าวจะมีสารสีน้ำตาลที่เรียกว่าสาร tannin ซึ่งเมื่อละลายน้ำก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดเรียกว่ากรด tannic นะครับ ซึ่งกรด tannic นี้จะทำอันตรายต่อพืชนะครับทำให้ต้นไม้ขาดแคลเซียม เป็นโรคเเคระเกร็น เป็นโรคขอบใบไหม้ และก็เป็นโรคเจริญเติบโตช้านะครับ การนำไปใช้จึงต้องกำจัดสาร tannin เหล่านี้ออกไปให้หมดก่อนนะครับ สำหรับกาบมะพร้าวที่ยังเป็นกาบมะพร้าวใหม่นะครับ การกำจัดสาร tannin ก็ทำได้ง่ายๆ โดยการนำไปแช่ในน้ำนะครับ แช่น้ำประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ โดยเราจะทำการเปลี่ยนน้ำในทุกๆวัน เพื่อกำจัดสารสีน้ำตาลที่มีอยู่ให้ออกไปมากที่สุดนะครับ แต่อีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือการนำกาบมะพร้าวใส่กระสอบแล้วก็นำไปแช่ในแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะสามารถกำจัดสาร tannin ได้รวดเร็วและก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆด้วยครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นการนำไปแช่ในแหล่งน้ำธรรมชาติก็ต้องพิจารณาถึงผลกระทบที่อาจจะมีต่อระบบนิเวศในน้ำด้วยนะครับ สำหรับวิธีข้างต้นนะครับ ก็เป็นการกำจัดสาร tannin ในกาบมะพร้าวที่ยังใหม่อยู่นะครับ สำหรับกาบมะพร้าวที่เก่าแล้วนะครับ ที่ถูกทิ้งไว้เป็นระยะเวลานาน ก็จะถูกกระบวนการทางธรรมชาติ ย่อยสลายทำให้สาร tannin เหลืออยู่น้อยมากๆนะครับ และตัวกาบมะพร้าวเองก็มีความอ่อนนุ่มกว่ากาบมะพร้าวใหม่ ในการที่จะนำไปแปรรูปเป็นมะพร้าวสับ จึงสามารถที่จะทำได้ง่ายกว่ามะพร้าวที่ยังใหม่อยู่นั่นเองครับ โดยหลังจากที่เราได้มะพร้าวสับมาแล้วนะครับ เราก็จะนำไปแช่น้ำเป็นระยะเวลาหนึ่งวัน ทั้งนี้ก็เพื่อกำจัดสาร tannin ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ รวมไปถึงกำจัดเพลี้ย ไข่มด ไข่แมลงที่อาจจะเป็นศัตรูพืชให้หมดไปก่อนที่เราจะนำไปใช้เป็นวัสดุในการปลูกพืชนะครับ สำหรับอีกกรณีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นขุยมะพร้าวที่เราซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ทั่วๆไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะพร้าวใหม่ที่ยังไม่ผ่านการกำจัดสาร tannin เราก็กำจัดได้ง่ายๆ ด้วยวิธีคล้ายๆกันนะครับ ก็คือการนำไปแช่ในน้ำประมาณ สามถึงสี่ วัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำในทุกๆวันนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการกำจัดสาร tannin รวมไปถึงการกำจัดเพลี้ยมด แมลงที่เป็นศัตรูพืชพวกนี้ให้หมดไปนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปเป็นวัสดุปลูก วัสดุผสมดินปลูกได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ